Besoin d'autres weed pour grinder, pour fumer avec du hash, yo. Besoin d'autres weed pour grinder, fumer dans le rocket avec d'autres hash, avec du DH pour get real high, yo.
โย่ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบเป็นผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที เอาส้นตีนไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบทีตบปะจะได้จบจับตบแบบประกบตบตบจะได้จบกบเรื่องที่ไม่จบใครหลับใครสลบเลือดกลบใครจะหลบตอนจบใครเป็นศพตายยังเขียดหรือว่ากบจับแม่งมาตบหมดกูตบเช็ดเช็ดตบตลบตะแลงกูตั้งตบตรงหน้าเน็ตเมียมึงกูตบจูบก็เพราะว่าชีโซสเวตตบตูดที่มันขาวๆเอาให้น้องน้ำตาเล็ดโอ้เยสตบตีนแล้วกูตบมันยันเช้าตบไปหัวแม่งราวยาวลงไปยันเท้าตบแม่งยันดาวตบตรงที่ลาดพร้าวตบยันลาดยาวตบต่อที่ทาวอินทาวตบแม่งในยันหมวกตบแม่งที่หัวเข็มขัดตบยันรองเท้าตบพวกเด็กที่อ่อนหัดตบพวกที่อ่อนจัดตบพวกที่ปากจัดตบก็เพราะว่ากูไม่รู้จักมึงเลยสัตว์เอ้ยปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที เอาส้นตีนไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบทีคู่แข่งกูกลับมากูก็เลยอยากจะจัดเทียบพวกมึงมันยังกระจอกแป๊บเดียวกูแม่งกระแดกเรียบรวมกลุ่มมารุมด่าและพวกอีแอบมีอีกเพียบลับหลังมันใจกล้าพอต่อหน้าแม่งเงียบด่ากูมึงโดนแน่ยิ่งด่าแม่นี่แน่นอนด่าเมียกูตบไปความแล้วกูจะซ้ำมึงตอนนอนพูดมาเนี่ยก็ไม่ดีจะพิมพ์กี่ทีก็มือบอลนี่โลกความจริงนะครับไอสัตว์มึงไม่ดีอยู่ในละครด่ามากูก็จัดปากดีกูก็อัดไม่มีวันยอมให้มึงทำร้ายจนวันตายไอสัตว์มาเลยพร้อมจัดเตรียมรอพร้อมสับเอาแบบที่มึงนะมาร้ายกูก็จะร้ายให้กลับจำและสดับไม่มีใครยอมไม่ทำฟรีลองได้กูจัดตอบกับมึงในทันทีเอาแบบสติมึงสตันสั่นในทันทีมึงไม่ยอมกูก็ไม่ยอมไหนมาลองปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบทีจะเอาสติไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบที
ย่า ตบมึงด้วยพระคุณและกูก็ตบมึงด้วยพระเดชตบมึงเอาง่ายๆเหมือนกับตัวร้ายที่ตบพระเอกตบมึงด้วยรองเท้าเหมือนตอนพี่น้อยไล่ตบพี่เสกแตกเป็นเสี่ยงเลยไอสัตว์ถ้ามึงอยากจะวัดให้ดูที่เกรดเหล้าที่อยู่ในขวดเอาออกมาตบกันคนละนิดตบทุกสิ่งทุกอย่างไอที่เป็นควันเป็นมลพิษ ตบอะไรก็ได้แต่อย่าตบเพื่อนแบบวิลสมิธจะตบคนแก่แบบเคร้อยล้านตบหญิงออกข่าวแบบอิลสลิกปลดแอกทั้งระบบพวกกูแหวกทุกขนบทีวีแตกทุกกระจกทำหน้ามึงแหกลุกตลกหากหยามมึงก็สบไม่ได้ถามมึงก็หลบ1 2 3มึงก็จบและนี่คือสารถึงกบฏความจริงมันยังห่างกับสิ่งที่คิดว่ามึงจะเป็นหญ้ามันอยู่ที่พื้นกูก็ไม่คิดว่ามึงจะเล็มมายังอยู่ในมือพวกมึงไม่ต้องมาแข่งตะเบงไอ้พวกยศใหญ่แล้วทำเป็นห้าวเดี๋ยวตบให้ดาวพวกแม่งกระเด็นเลยปากดีไอ้สัตว์อย่าปากดี
ไอสัตว์อย่า ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที จะเอาสตินไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบทีปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที จะเอาสตินไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบที